สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Test
Hello Test
กลับมาอีกแล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบคลิปนี้กันนะไม่รู้เหมือนกันเนาะคิดว่าชอบแหละ
เออ คิดว่าอย่างน้อยก็อัปเดต Product ให้ดูนะ
เออวันนี้เรามี Product อะไรคะ พูดเลย
วันนี้มีแปรงใหม่ คือจริงๆ 4u2 เนี่ย เรากำลังจะ unbox ให้ดูในวันนี้ แต่ว่าวันนี้ที่มาทำคลิปก็คือเขาออกเป็น lip blush ใหม่ อย่างแม่มดก็คืออยากจะนำเสนอมากๆ เพราะปกติใช้
ใช้แปรง
แปรง ใช้แปรงอยู่แล้ว
นี่ใช้ตามแม่มดนั่นแหละ
เพราะรู้สึกว่าเวลาเรา blend ขอบปากแล้วมันนัวกว่าใช้แปรง คือจริงๆแล้วแต่คนชอบ ถ้าเกิดว่าใครใช้แปรงที่มาจากลิปจิ้มจุ่มอ่ะ มันก็ทำให้แบบขอบคม แต่เราชอบ blend แล้วเราทำให้ปากเรามันดู friendly ขึ้น มันดู smooth อ่ะ
คือเทรนด์เกาหลีเลยนะที่ทำให้ขอบปากเบลออะ
ใช่ อ่ะ เรามาดูกันไหมว่า 4u2 เขาส่งอะไรมาให้บ้าง
เราใช้ทุกตัวแล้วเราก็ชอบทุกตัว อันนี้ก็คือ You are my
เป็นรุ่นที่ทำกับบล็อกเกอร์สีเดียวกันป้าที่เราได้มา
อันเล็ก กับบล็อกเกอร์ สีพี่สายป่าน
ใช่ค่ะ
สีพี่สายป่าน
แล้วก็ตัวนี้เป็น
Harder
Harder Test อ๋อ นี่น่าจะเป็น
Taste the Tea I'm Virgin
เหมือนกัน Mineral Tint Oil นะคะสองสี
อ่ะ Mineral Tint Oil
อ่ะ ใช่ อีกอันนึงเป็น
อ่ะ
multi
Multi Pipe
สองสีเหมือนกัน แล้วก็นางเอกของเราวันนี้มาขอแกะให้ดูละกัน
แกะเลยแล้วกันแพ็กเกจเข้ามาแบบนี้นะคะ
เขาบอกเลยว่าแปรงตัวนี้เป็นแปรงที่ใช้แล้วเราจะได้เทคนิคการทาปากฟุ้งเนียนนัวละมุน อันนี้ขออ่านให้ฟังเลยแล้วกันเพราะว่าเขาให้ตัวนี้มา หัวแปรงกลมนหัวแปรงนุ่มทาลิปได้หลากหลายทุกประเภทนั่นเป็นที่มาของเขาส่งให้ลิปเราทุกประเภทเลย อ่ะ
พูดถึงขนแปรงกันหน่อย ขนแปรงถือว่านุ่มนะ
เป็นขนสังเคราะห์นะคะ จะเป็นขนที่นุ่มชอบอันนี้มากเลย
หัวพุ่มๆแบบนี้
มันเป็นสีใสๆ
คือวัสดุเบา น้ำหนักเบา น่ารักดีนะคะ สีก็คือเป็นสีแบบแบรนด์ 4u2 เลย อ่ะ เรามาลบปากกันเลยดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราเลือกใช้คนละเนื้อละกันไม่ว่าขอเลือกใช้เนื้อประมาณนี้ละกัน
อันนี้เลือกใช้เนื้อ oil
อ่ะเนื้อ oil โอเค
กระจกต้องมาแล้วนะ
ขอเบิกกระจกค่ะ
อุ้ยสีไม่เป็นนี่เท่าไหร่นี่ลิป
ให้ดู
oil สีอะไร สีพี่สายป่านแล้วกัน
น่ารักว่ะ ไม่เคยลองลิปตัวนี้ของ 4u2 เลย เปิดยังไงก่อน
อ่ะ วิธีการทาลิปสติกของแม่มดอ่ะ คือ ถ้าจะใช้แปรงคือทาลงปากก่อนหรือว่าเอาแปรงแตะๆที่ลิป
ทาลงปากก่อนแล้ว blend แค่ขอบ
เหมือนกัน
แม่มดบอกก่อนว่าครั้งหนึ่งมันมีช่วงหนึ่งตอนนั้นช่วงที่ถ่ายงานอยู่บ้าน quarantine ปีที่แล้วแม่มดเนี่ยเป็นคนแบบทาลิปแบบนี้ตลอดเวลาแล้วในคลิปนั้นมีคนถามเรื่องฟิลเลอร์ปากอะหลายรอบมากว่าได้ฉีดฟิลเลอร์ไหมเพียงแค่กูทาลิปแบบ blend ขอบอะมึงคิดดู
เนี่ยปกติเวลาทาแล้วขอบมันก็จะไม่ค่อยเนียบเรียบร้อย ถ้าทาจากแท่งนะคะ
อุ้ยชอบสีเทคนิคการทาก็คือทาให้เต็มปากไปก่อนเลย
ชอบสีเหมือนกัน ฉันตามที่แม่เลย
แล้วก็ขอบเนี่ยเวลา blend แม่มดก็จะ blend ค่อยๆ blend ให้ขอบมันนัวมันฟุ้งขึ้น space ที่เราทาไว้เนี่ยมันจะเกินขอบปากมาด้วยนะนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็อย่าทาลิปให้มันเกินขอบปากตั้งแต่แรกไม่งั้นมันยิ่งจะแบบ ไปใหญ่นึกออกปะ
ขนแปรงนุ่มมาก
นุ่ม เสร็จแล้ว
เคาะไหมแปรงเคาะเหมือนกันนุ่มมาก
เคาะเคาะ
เพราะว่าปกติอะเราจะเอาแปรงที่มากับเซตแปรงแต่งหน้าแล้วก็
ใช
adapt ไปเรื่อยว่าอ่ะอันนี้น่าจะมา
่
blend ได้แต่อันนี้ก็คือเขาผลิตออกมาโดยเฉพาะสำหรับทาลิปเลย
ใครที่ชอบเป็นเทรนด์เกาหลีนะ เพราะปกติถ้าแต่งหน้าแบบแซบสายฝอเขาจะไม่ค่อย blend กันเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นนูดที่แบบ blend เป็น ขั้นตอนแรกเหมือนแบบด้วยคอนซีลเลอร์อะไรพวกนี้เขาจะ blend ด้วยแปรงก่อน แต่พอเวลาทาลิปเขาจะทาจากแท่ง แต่ถ้าเป็นเทรนด์เกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็จะเนี่ยแหละค่ะ ทาลิปจริงแล้วก็ blend ขอบปาก
หรือพอเราทาสีอ่อนแล้วอะเราทาสีเข้มแล้วก็ใช้แปรง blend ก็ได้นะคะ
อย่างได้อะลองหน่อยไหมล่ะ
ลองเลยลองเลย
เป็นแบบ ombre เนี่ยทุกคนปากเหมือนทาฟิลเลอร์เลย คือมันจะแบบ
เพราะว่าแม่มดเป็นคนขอบปากบางกว่านิดหน่อย
เออใช่ คือจริงๆเราจะ blend ออกไปทั่วให้มันใหญ่
มีปัญหาเรื่องกดไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรให้ปากมัน burn กว่านี้ก็ได้แล้วแต่สำหรับไอ้มดคิดว่าเท่านี้น่าจะโอเค
แล้วแต่ชอบ นี่จะลองสีที่แบบว่าตอนแรกที่ไม่กล้าทาตรงปาก ก็จะแตะๆตรงกลาง อันนี้สีที่นินใช้ก็คือสี Shiny Orange นะคะ MTO 02
เอาก็ไปแกะของเพื่อนเด้ ลิปรุ่นเนี้ยดีมากทุกคน แต่แม่มดเนี่ยไม่รู้เป็นไรทาลิปพวกนี้เต็มปากมากไม่ได้หนึ่งคือชอบติดฟัน ไม่รู้ว่านินดิวไงดิวนินเป็นคนดิวกับลิปพวกนี้ได้ตลอด
ไม่มีปัญหาเรื่องติดฟันเลย
สองจริงนี่ติดฟันตลอดเพราะอาจจะเป็นแบบปากที่มันแบบนึกออกปะอย่างนี้นิดนึงอะสองก็คือติดผม
เออใช่แต่ติดผมแบบเป็นเหมือนกัน
<laughs> คือดิวไม่ได้ ก็จะทาแค่ตรงกลางประมาณนี้ ชอบกินหมาซูกัสแม้มหนึ่งทีอ่ะนิน
blend ดี
blend จนเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่ม blend เสร็จแล้ว
ราคาเท่าไหร่ขอถาม
สวย ไม่เข้าไปดูในเพจ 4u2 หน่อยดิ
ถูกและดีคือ 4U2 แม่ให้ทายว่ากี่บาท
ธรรมชาติ 199
99 บาท
ไม่ถึง100 บาทซื้อเถอะ
ซื้อสัก10ด้ามมาทาก็ไม่ว่ากัน 99 บาทคือราคาจริงๆอ่ะ159
ชอบ
แต่ตอนนี้มันเป็นราคาเปิดตัว เพราะฉะนั้นก็คือรีบไปช็อปได้เลยนะคะ มีขายทั้งใน Shopee Lazada Line Official ของ 4U2 นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ 4U2 Thailand ไปเลย
Love
เคาะนะ อันเนี้ยยินเคาะ
ไหนลองถ้าสมมติชักเสร็จปุ๊บเราก็เช็ดกับทิชชู่เพื่อใส่อันต่อครั้งต่อไปได้
อ่ะลอง
มันไม่ได้จิกสีแล้วแบบอมสีไว้อะเนี่ยหมดแล้ว
เออเนี่ยเอามาถู
พอเช็ดทิชชู่ข้างต่อไปก็คือไม่มีแล้วเห็นปะไม่ค่อยเห็นแล้ว
ดีว่ะชอบ
เออดีดีดีเคาะนี่เคาะ 99 บาทเนี่ยเคาะ
จบเลย Hello Test แล้วถือว่าเป็น first impression ที่แบบชอบแล้วก็ซื้อเลย ต้องซื้อ
สวยสวยสวยลิปก็สวยนะทุกคน
ต้องมี
อันนี้แม่ว่าไม่เคยใช้มาก่อน ดี
เนื้อดีเนาะ
ใช่ ลิปเล็กๆ พกใส่กระเป๋าได้เลยนะทุกคน
จบแล้วกับ
จบแล้วจบแล้ว
Hello Test ของเรากับ 4U2 ในวันนี้นะคะ พวกเราก็ลงความเห็นว่าแปรงคือดีเคาะให้เพื่อนๆไปซื้อตามกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิป Hello Test ของเรา คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะว่าเราควรทำต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> เนาะแล้วก็อยากให้เรา
<laughs>
Hello Test Product ไหนนะคะ ก็พิมพ์มาบอกเรากันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหามาลองให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับวันนี้เน้นๆ
แม่มดต้องไปแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ <laughs> เฮียไปทุกคลิป
มึงเราต้องนัดนะว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วบ๊ายบายเหรอ
สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วมันต้องสวัสดีค่ะเราสวัสดีค่ะทุกคนทุกครั้งอะ
เออเนาะโอเค
โอเคเปิดมา
มึงพูดเลย
โอเค ทุกคนคลิปวันนี้หวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้
ทุกคนค่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มันน่าจะอย่างนี้ป่าวะ
เออ
แล้วก็สวัสดีค่ะต่อ ไม่จบ
ไปเลย
ไปบ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะยังไง ตกลงกันคลิปหน้า I do what I want to มีอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ Secret. And I do what I wanna do. I don't give a fuck what you talk to.
We are Blacklist Secret.